อะไรอะไร
มึงมาดูไอ้แก้วมังกรบ้านกูหน่อย
เหรอไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ยังมาดูนี่
เลอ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 
ไอ้สีชมพูก็คือไอ้แก้วมังกรนะ
เคยเห็นแล้ว
ก็มึงดู อ่ะ มึงเห็นอะไรไหม
เนี่ย G A Y ไหนวะ ไหนวะ
ก็มาดู
มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่หลังมึง
อะไรเนี่ย
นี่นี่นี่
เป็นอะไรเออ
มาดูนี่ดิมึงมาดู ดูไอ้สีชมพูนี่
ไหนวะ
ไงสีชมพูแก้วมังกร
แก้วมังกรใหญ่เท่าหัวมึงเลย
มึงไม่ใหญ่เท่าหัวหรอกมึง
เฮ้ยนั่นสวนกูอีดูน
หัวคุย
ออกไปเลยชิวๆที่สวนกู
โอ้ยพวกแพนด้ามาจากไหนเยอะแยะวะ
มีคนบริจาคให้กูเยอะเลยเพื่อน มีคนบริจาคให้กูเยอะเลยล่ะ
มีจากเสือทางกัน
บริจาคแพนด้า มีคนอยู่ดีๆเดินมาหากูแล้วบริจาคแพนด้าให้กูเพื่อน มันไม่ขายอะไรให้กูเลยเนี่ย ขายทุกตีนเลยอะ
ว้าวโคโค่นะเกิดแล้ว
เย่
ต้นไม้แล้ว
มันขายส้วนเตียนอะไรให้กูได้บ้าง โอ้ดอกไม้อะไรอยู่
จะมึงดูกูปีนต้นไม้เพื่อไป
มันขายให้บ้างเนี่ย ขายแต่ดอกไม้19 ดอกก็จัดมา
ปีนขึ้นไปเก็บไม่ได้
มีเงินอยู่600,000 กว่าบาทที่เพื่อนซื้ออะไรได้บ้างวะ
ไม่รู้ ไม่รู้จะ ปีนต้นไม้อยู่
กลับบ้านมาแล้วปลูกผัก
เก็บไม่ได้
ปลูกผักสวน
ชีวิต
ปลูกผักสวน
มึงดูดิต้นมะพร้าวดิ ช่วยกูเก็บ ช่วยกูด้วย
ดอกไม้ใส่ลุง
จะเก็บยังไง
ดอกไม้ใส่ลุงเฮ้ยดอกไม้ IGB โอ้ยมันโคตรพ่อโคตรแม่แครอท เอามาทำไม ไปดู
รู้จัก ไอ้แก่คนยากไร้ทั้งสอง
กูได้ดอกไม้ ดอกไม้ไอจีดี
ใช่
ได้ดอกไม้ไอจีดี
ไอ จะเก็บยังไงวะไม่พร้อมทับกันอยู่
กูได้โคตรพ่อโคตรแม่แครอทเพื่อน
เอ๊ะไม่ใช่
มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
นี่เราสามารถขายได้แสน
มันโคตรพ่อโคตรแม่ใส่ มึงเอามาจากไหนเนี่ย มึงปลูกพัมกินเหรอ ซื้อกี่บาทครับโคตรพ่อโคตรแม่แครอทกับดอกไม้เรนโบว์ครับ
ตอนนี้เงินเราพี่จะเอาเงินประมาณไหน
600,000 กว่า
600,000
โอ้ โอ้ยเฉียด
ได้สปริงกี้อะไรวะ อะไรคือสปริงกี้วะ
เก็บไม่ได้
ดอกไม้อันแสนงดงาม
ไอ้แขนงดงามแต่กูไม่ค่อยงดงามตรงเกม
มีแต่ของพิสดารนะมึงอะ
เอก มันเกม อะไร
ไม่มีส้นเตียนอะไรให้ทำเลยเว้ย ตอน9 โมงค่อยไปแล้วกันเนาะโรงเรียน ไปทำความสะอาด <laughs> รู้ไหมว่ากูกำลังทำอะไรอยู่เพื่อน
มันคือโชว์
รู้ไหมว่ากูกำลังทำอะไรอยู่เพื่อน
คือโชว์นะ
รู้ไหมว่ากูทำอะไรอยู่แม่เจ้าเอาเข้าหัวเลย รู้ไหมกูอัดคลิปอยู่
เอาไปจำเอาไปเอาไว้
โอ้บริจาคให้คนยากไร้หน่อยครับ
ไม่ดีกว่า
โอเคช่างมันเถอะ
มึงดูดิคุณไหนมึงอยากดูขายได้กี่บาทปะ
กูไม่รู้
จะลองขายดู
เออ
คุณส่ง
ปลูกผักสวนครัวปลูกผักสวนครัว
เนี่ยมันไม่ซื้อวะ
นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่แตงโมเอาไปรับไป ว้าวเดลิชีส
เนี่ยขายได้100,000 บาท
100,000 บาทกูมีเงินอยู่600,000ทำไมได้ดีวะ
100,000มา
เออรู้นะแต่กูก็ได้600,000เพื่อน เงิน
600,000 บาทมีไหมอันเดียวอ่ะเดียวเนี่ย
แล้วป้าแจทำอะไรได้บ้างซ่อมเครื่องอ๋อ กูไม่รู้ไอ้ดิเหี้ยกูออกไปก่อนเลย ซื้อมาก่อน ซ่อมเครื่องได้ไหมไม่รู้ ลองเอามางัดดู อ่ะลองดูดิลองดูดิ ลองดูดิ ปึ๊บ อ๋อ teleport
teleport อะไร
ประแจสามารถ teleport ได้เพื่อน
มึงเพิ่งรู้เหรอ
กูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งเจ้าแล้วมันโคตรพ่อโคตรแม่แครอท
แล้วใครเอาไหมครับ
มีเงินอยู่300,000 บาทกูซื้ออะไรไปวะ เอาประแจลืม
เงินกูเหลือ800,000 โคตรน้อย
ว้าว ซื้อเยอะอยู่นะเพื่อน กำ
อ่ะ
ลังเก็บสวนแครอทอยู่ สวนแครอทแล้วก็สวนดอกไม้สวนดอกไม้ขายดีๆเลยด้วยซ้ำ
น้อย
สวนดอกไม้ขายโคตรดีเลยบอกตรง เฮ้ยลาลีวับ
ยังไปกับความเร็วแสง
ก็มันมีของอะไรดีๆขอขายก่อน โอ้ยบุ้ย15,000วุบมา
ก็มีแอปเปิลแล้วก็ bamboo
โอ้ยแบมบูอีกแล้วเหรอ
รวยแล้วเนี่ย ได้ bamboo
กูก็รู้แล้วเหมือนกันได้แบมบูกูซื้อมา14ต้นเลย
มีแอปเปิลกับ bamboo
แบมบูเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากนะเพื่อน
ก็ใช่ไงมันดี
มันดีตรงไม้ไผ่อ่ะ
ปลูกเล
กูถามมาเถอะคนขายแม่งจะเอาบ้องมาทำอะไรวะ
ย
เราไม่จำเป็นต้องรู้
ไป spinner ไป
เอาปลูกนี่ก่อนแล้วก็ค่อยปลูกนี่
ยัดใส่ bamboo ของที่กูจะยัดใส่ bamboo ให้หมด
กูยัดแบมบูให้หมดเลย
นี่ไง กูยัด
แม่เจ้าอะไรเนี่ย
อะไร
แม่เจ้าได้มาโคตรพ่อโคตรแม่ โคตรพ่อโคตรแม่ไม่ไผ่
กูมี bamboo สีทองด้วย
ขายแบมบูสีทองอันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะแบมบูสีทองเอาดอกไม้แดกไปเลย
มึงปลูกรกจังวะ
กูก็ปลูกโลกอย่างนี้นานแล้วนะ
มึงรกขึ้นกว่าเดิมนะ ทำไมมึงไม่เก็บกินไป
ยัง
ไปดูไอ้ต้นไผ่แป๊บ
ขโมยมะม่วงบ้านเขากันพี่น้อง
โอ้ย กูน่าจะปลูกแถวๆไอ้ต้นนี้วะจะได้ปีนง่ายๆ
กี่โมงแล้วโอ้มันจะ9 โมงแล้วจะได้ไปแล้ว
ถึงถึงถึง
อาจจะไม่ถึงวิเลยเฮีย
ถึง ปีนต้นไม้ขึ้นไปเก็บผลไม้
กูเก็บพัมกิน เก็บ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 ดอกไม้นะ อะไรเนี่ย ไม่ได้พันกินเหรอ
จำดูกูนี่ กูนี่ไม่ได้เก็บเหมือนมึง ปีนต้นไม้
อย่างน้อยกูก็หาอะไรแดกได้แล้ว
ปีนต้นไม้ไปเก็บตอนนี้
ขายได้กี่บาทครับ ไอ้ลุงเป็ด
ลุงเหี้ย ไอ้ใจหลุม
ว้าว ดูว่าขายดีอะไรดอกไม้
กูขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
อะไรกันเลย
ปีนขึ้นไปเก็บไม่ได้เนี่ย
อะไรอะไรวะ
ไม่รู้อะไร
เอาดอกไม้ลืม โอ้ยแหลกโอ้ยลักกี้ลักกี้โอ้ยลักกี้
ให้เก็บ
หรือเปล่าแครอท
เก็บไม่ได้ โอ้โห ช่วยกูด้วยกูขึ้นไปเก็บไม่ได้
ช่วยอะไรกูช่วยอะไรไม่ได้
ปีนต้นไม้ขึ้นไปเก็บไม่ได้แหละ
น้องโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคย
ต้องการแบมบูเพิ่ม
เอาไป
แต่ ได้แบมบูชีส
โอเคก็จะ9 โมงแล้วเพื่อนจะไปแล้ว
เก็บ เก็บเลย
ฟักทอง
ของ
แล้วก็แตงโม พี่เต้
ได้180,000ว่ะ
เก็บพี่เต้อยู่แป๊บนึงเก็บพี่เต้ก่อน
ได้แสน โอเคได้1 ล้านกว่าแล้ว
เย้ยินดีด้วยเพื่อนแยก
ของ มีอะไรที่ยังไม่ทำตัวกูมั่งจัง เดี๋ยวกูรดน้ำให้เพื่อน มีอะไรยังไม่โตมั่งวะ
ได้จะทุกอย่างเลยอะ ปลูกกูปลูกแค่ทุกอย่างเลยเว้ยแม่งปลูก pumpkin เนี่ยไหนกินเบอร์รี่เนี่ย เนี่ยเบอร์รี่เบอร์รี่แช่แข็งเนี่ย
เอาแม่ต้นให้
เอาเลยเพื่อนเอ้ยลาลีวุบลาลีลาลีลาลีฮึบ
การ แล้ว
ลาลีลาลีลาลี ลาลีลาลีลาลีเฮ้ยดอกไม้ขายเหรอ อะไรเนี่ย สีเขียว
ขาย
อือฮึ ไอ้ที่อะไรขายอีกวะเนี่ยมัน
อย่าซื้อ
นี่ส้นตีนอะไรขายได้ไงวะ ไอ้พ่อค้าหน้าเลือด
ข้าวโพดมัน
ไอ้พ่อค้าหน้าเลือดนี่โคตรเดือดเลย
เอาละแล้วเวลาอยู่วางสกิล วางให้ที เอาละความเจริญจงเข้ามา
กูว่า กำลังจะขึ้นความเจริญอ้าหัวอ้าหัวอ้าหัว
สงสัยกูต้องไปหาเสามงคลแล้ว
น้องมังกร
เดี๋ยวอ้วนจะไปหาเสามงคลแป๊บ
มีการ
มั่วกังจังกำลังขึ้น
ว่าต้องการความโอ้ my god
โอมด้วยเวลา ด้วยพลังแห่งมือเสามงคลจงช่วยข้าด้วย
วันวันนี้กูคนเดี๋ยวมึงเอาเงินมาบริจาคกูทำไมวะ
เก็บ
เพื่อนกูได้รับบริจาคไม่เอากูไม่เอาสัตว์เลี้ยงกูเต็มแล้วกูขายหมาทิ้งได้ไหมวะ
ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้
แล้วคุยกับอะไรวะคุยกับใครวะเนี่ย โอเค 9 โมงแล้วบ๊ายบายเพื่อน
ต้องคุย